สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎค่ะ ช่องของนารานะคะยึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตก ผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่ให้ฟังแบบนี้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านโหราศาสตร์ในครึ่งคลิปแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังเนาะ เดี๋ยวก็จะอ่านเสริมในเรื่องของการงานการเงินให้ด้วยนะคะ ในช่วงของโหราศาสตร์นะคะ โอเค มา นาราจะอ่านทั้งหมด 3 สถานะเนาะเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือคนโสดหมายถึงคนโสดสนิท คนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็คือคนที่คบกันชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วนะคะ แต่มีประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็คู่ที่ไม่มีประเด็นก็คือคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วนะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คนโสดสนิทก่อนนะคะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนมาแล้วนะคะในเดือนนี้คนโสดต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ไม่เหมาะกับการโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากอาทิตย์นะคะมันย้ายเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยนะคะในลัคนาเกิดหรือราศีเกิดก็จริง แต่ว่ามันดันไปทำมุมเสียค่ะถึงดาวพฤหัส นะ ถึงดาวพฤหัส ในราศีที่เนี่ยนะคะอยู่เดือนที่ 11 12 11 10 เรือนที่ 10เนี่ยนะคะมันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เราอยากจะจริงจังหรือซีเรียสอันนี้ไม่เหมาะนะคะเพราะนั้นเดือนนี้เราอยากจะให้ไปโฟกัสหรือไปสนใจในเรื่องของ การงานจะดีกว่านะคะเพราะว่ารู้สึกว่าการงานเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามากกว่านะคะสำหรับคนโสดสำหรับคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการที่จะถามหาสถานะสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากอาทิตย์มันฉากเนี่ยมันหมายความว่า ความสัมพันธ์อาจจะเป็นไปได้พัฒนาค่อนข้างไปได้ยากอยู่นิดนึงเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องอุปสรรคนะคะในเรื่องของความคิดทัศนคติหรือว่าในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอารมณ์ส่วนตัวของแต่ละคนเนี้ยน่าจะไปคนละทิศคนละทางน่าจะไม่ได้ไปเป็นไปในทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคนคุยเดือนนี้ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ไม่เหมาะเหมือนกันแต่ถ้าเป็นการในลักษณะเหมือนแบบแอบแอบคุยแอบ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 แซบอะไรเงี้ยอันนี้จะโดดเด่นกว่านะคะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่12ทำมุมดีถึงพฤหัสเงี้ยนะคะถ้าแอบแซบจะดีกว่าแต่ถ้าต้องการความชัดเจนเนี่ยไม่โอเคนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะคะในช่วงวันที่25 มิถุนายนนี้นะคะพฤหัสมันจะทำมุมฉากหรือทำมุมเสียนะคะ True Node เนาะพฤหัสมันอยู่ตรงนี้มันจะทำมุมเสีย True Node นะคะเนี่ยทำมุมเสีย True Node ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ หมายความว่าถ้าทำมุมเสียคือ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุยกันมานานเนี้ยค่ะแล้วต้องการความชัดเจนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันเนาะมันไม่ใช่เรื่องของการโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เรียกง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันสำหรับคนโสดอะเนาะ แล้วก็ในช่วงวันที่ 28 นะคะมิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวดาวเนปจูนนะคะมันจะเดินถอยหลังในราศีมีนที่ 25 องศาเนปจูนของคุณจะไปอยู่เรือนที่ 9 นะคะถ้าเดินถอยหลังเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่คนคุยเก่าๆอ่ะก็มีโอกาสวนเวียนกลับมาได้นะคะ แล้วก็ วันที่ 28 นะคะมิถุนายนเหมือนกันนะคะก็จะมีนิวมูนในราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่เคยมีใครเข้ามาเลยอ่ะนารามองว่ามันจะเป็นจังหวะเวลาที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของ ในชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎโดยเฉพาะคนที่เป็นคนโสดแบบ โสดสนิทอย่างเงี้ยค่ะน่าจะมีคนเข้ามาแบบคุยๆแต่ว่าเป็นเดือนที่คุยได้แต่ถ้าต้องการแบบซีเรียสอะไรเงี้ยนารามองว่าไม่เหมาะเป็นเดือนของการที่จีบๆจะดีกว่าแต่รู้สึกว่า มันจะมีเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาแน่ๆนะคะในช่วงเดือน เดือนกรกฎาเนาะโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่ดาวพุธเนี่ยดาวศุกร์นะคะย้ายเข้าสู่ลัคนากรกฎราศีกรกฎช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนโสดจะค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เนื้อหอมอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เลยก็คือเรื่องของการที่คนที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องดูดีๆนิดนึงนะว่าเขาโสดจริงไหมนะคะเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราหรือเปล่านะคะอันนี้ก็สิ่งที่นาราจะเตือนสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปมาที่คู่ที่มีประเด็นกันค่ะ คู่ที่มีประเด็นในเดือนนี้นารามองว่าเป็นเดือนที่ ค่อนข้างที่จะหาข้อตกลงนะคะในเรื่องของข้อพิพาทบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ ลำบากอยู่นิดนึงนะคะเนื่องจากว่าต่างคนต่างมี comfort zone เป็นของตัวเองต้องบอกแบบนี้เลยคือเราก็ มีเรื่องที่ฉันอยากจะทำแบบนี้เธอก็อยากจะทำแบบนี้ต่างคนต่างอยากจะทำแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันเข้ากันยากในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะบางคนมีปัญหานะคะหงุดหงิดทะเลาะนะคะค่อนข้างที่จะบ่อยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของการอารมณ์เสียใส่คนรักหรือคนรักอาจจะ อารมณ์เสียใส่เราจนเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะมันจะมีช่วงที่ดาวเสาร์อะค่ะมันจะถอยหลังฉากพฤหัสเนี่ยเซมิสเซ็กไทในเดือนกรกฎาคมเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีบททดสอบหรือมีความท้าทายเข้ามานะคะในเรื่องของอุปสรรคปัญหาระหว่างในเรื่องของการเงินนะคะการที่มีภาระผูกพันร่วมกันอันนี้ระวังมีปัญหาในเรื่องนี้เหมือนกัน ภาวะผูกพันร่วมกันก็ได้แก่อะไรบ้างเช่นแบบ กู้เงินซื้ออะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งหรือมีภาระที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอะไรเงี้ยมันจะทำให้มีปัญหากันได้มีปากเสียงกันได้อันนี้คือสิ่งที่นาราจะเตือนแล้วก็ระวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่ต้องปะทะในเรื่องแบบนี้นารามองว่า ควรจะอยู่นิ่งๆนะคะไปก่อนเนาะเพราะว่าเสาร์เนี่ยเวลามันถอยหลังเนี่ยมันจะถอยหลังนานถึงตุลาคมเป็นจังหวะเวลาที่ไม่ควรไปกู้หนี้ยืมสินหรือทำอะไรร่วมกันเพิ่มนะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันถอยหลังให้ได้มาเคลียร์แก้ไขอะไรที่มันเก่าๆมากกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะมีนะคะฟูลมูนในราศีมังกรในวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะฟูลมูน ในเรือนคู่ครองเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันจะเกิดที่ระยะที่ 21 องศา เพราะฉะนั้นใครที่มีดาวนะคะในราศีมังกรไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะเนาะที่อยู่ ในราศีมังกรที่ระยะ 19 ถึง 24 องศาค่ะนารามองว่ามี เขาเรียกอะไรน่าจะจบจุดจบของบางสิ่งบางอย่างเรียกได้ว่าประตูบานเก่าปิดอาจจะปิดลงแล้วก็ประตูบานใหม่อาจจะเปิดขึ้นนะคะหมายความว่าปัญหาต่างๆนานาที่เรามีกับคนรักมาที่มันยืดเยื้อกันมานานเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะปิดจบกันได้นะคะจบในที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราและคู่อะค่ะ รากฐานของความสัมพันธ์มาในลักษณะแบบไหน ถ้าเราไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีการเคลียร์เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เลยเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีปัญหาที่แบบมันเกินเยียวยา เกินจะแก้ไขแล้ว ถ้าฟูลมูนเกิดขึ้นเนี่ย แล้วคนที่มีองศาถึงเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะจบเรื่องราวต่างๆนานา ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ต้องบอกว่ามันก็จะไม่ได้โดนกับทุกคนเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าในดวงเกิดของเราเนี่ย ระยะองศาของดวงดาวเนี่ย ในพื้นดวงของเราจริงๆเนี่ย มันมีดาวจรมาทำมุมถึงหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่นาราอ่านเนี่ย มันเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวดาวศุกร์นะคะ ในช่วงเนี้ย ช่วงที่นาราอ่านเนี่ย ดาวศุกร์มันสถิตอยู่ในเรือนที่ 12 นะคะ ถ้าเป็นการเคลียร์ปัญหาหรืออะไรนารามองว่าอย่าพยายามประชดเนาะ โดยการโพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดียหรือโพสต์อะไรให้คนอื่นรู้ว่าเรามีปัญหากันเนี่ย มันจะทำให้ปัญหาบานปลายนะ นาราบอกก่อนนะ ถ้ามีปัญหากันให้เคลียร์กันหลังบ้าน ให้เคลียร์กันแบบกันสองคน เพราะว่าศุกร์อยู่เรือน 12 เนี่ย มันเป็นจังหวะเวลาที่เคลียร์กันหลังบ้านแล้วจะดี มันจะเคลียร์กันง่าย มันจะปิดจบปัญหากันง่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าแฟนฉันเป็นอย่างนี้ คือแบบทะเลาะกันแบบให้คนอื่นรับรู้เงี้ย นารามองว่าปัญหาเนี่ยมีโอกาสที่จะบานปลายและยืดเยื้อมากๆนะคะ ก็ต้องเตือนไว้ก่อน เนาะ โอเค มีอะไรอีกที่ต้องเตือน เดี๋ยวนะ ดาวเสาร์ ประมาณนี้ค่ะ เสาร์เนี่ยยังถอยหลังฉากยูเรนัสอยู่นะ ตั้งแต่แบบ ที่ผ่านมาวันที่เท่าไหร่เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยยาวถึงตุลาเนี่ยของคุณเนี่ยเรื่องคู่ครองเรื่องการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องกับหนี้สิน นะคะ เนาะอันนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะสำหรับคู่ที่มีภาระผูกพันกันนะสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีภาระผูกพันกันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่เสาร์จะมาช่วยแบบ ช่วยเคลียร์ช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาให้ก็แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะไปที่คู่ที่ไม่มีประเด็นในเดือนนี้เนี่ยนะคะดาวเสาร์มันถอยหลังฉากยูเรนัสก็จริงในเรื่องของหนี้สินแต่ว่า มันมีดาวอังคารนะคะมาทำมุมส่งเสริมในเรื่องการงานหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ได้ข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินได้เงินตกเบิกได้เงินโบนัส จะมาช่วยตรงนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของ support ซึ่งกันและกันนะคะคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเนี่ยน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินซะมากกว่านะเดือนนี้นะคะเหมือนกับว่ามันจะมีรายได้เข้ามาที่มาจากการงานนะคะเนาะซึ่งมองได้ว่าน่าจะเป็นเงินตกเบิกเงินโบนัสนะคะเงินอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบควรจะได้ตั้งนานแล้วแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะมันเป็นจังหวะเวลาที่ไปโฟกัสทางงานและเงินมากกว่าเนาะคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าดาวพุธมันทำมุมฉากเนปจูนนะคะ ในราศีเมถุนระวังในเรื่องของการพูดอะไรนะคะ แล้วทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ หรือคนอื่นอาจจะเข้าใจผิดเราก็ได้ในเรื่องของการสื่อสารหรือสื่อสารอะไรนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเนาะ มีอะไรอีกเนี่ยนะ ขอดูก่อน ประมาณนี้ ในเรื่องของคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยมันฉากพฤหัสเนาะ ในเรื่องของการงานเนี่ยอุปสรรคเนี่ยโอกาสมันอาจจะมาช้านิดนึงเนาะ ก็ต้อง อดทนไปก่อน รอให้ดาวอาทิตย์มันย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ช่วงประมาณ 22 กรกฎาคมเนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของการงานน่าจะคลี่คลายได้สำหรับหลายๆท่านนะคะ ทุกๆสถานะเลย รวมถึงคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร เนาะ โต๊ะอ่านไพ่นาราจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่านาราเพิ่งย้ายบ้าน ก็ คงต้องเป็นมุมนี้เลยค่ะ นับจากนี้เป็นต้นไป <laughs> น่าจะดีนะ น่าจะชัดกว่า น่าจะได้แหละทุกคน นาราพยายามตั้งกล้องเพื่อให้ทุกคนเห็นไพ่แบบ แล้วนะ ก็ได้เท่านี้นะคะ จะพยายาม เนาะ เน้นสาระแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ไพ่ใบแรก The Strength 5ไม้เท้า The Empress Page of Pentacles 7เหรียญ The Wheel of Fortune Queen of Cups 2เหรียญ The Temperance และไพ่จบคือ 10ไม้เท้า นารามองว่าก็ค่อนข้างสอดคล้องกับโหราศาสตร์ดวงดาวนะเอาจริงๆทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะ สอดคล้องกันอยู่เด้อ ขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่งก่อน โอเค นะขอมุมกล้องให้เพื่อนๆเห็น ไพ่พยายามให้ทุกคนเห็นไพ่ให้ครบ นะคะ มาที่คนโสดสนิทก่อนนะคะ มุมนี้ไหมทุกคนน่าจะเห็นหมดโอเค คนโสดสนิทเนาะ คือมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์มาเนาะสำหรับคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ยคือต้องบอกว่าคนคุยของคุณก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันแค่ take step ไปแบบอาจจะไม่ได้ถูกใจเราสักเท่าไหร่นะคะสถานการณ์เนี่ยเขาอาจจะมามาหายหายไปไปมามาก็ได้เนาะสำหรับคนคุยของคุณนะคะ ทีเนี้ยนารามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันคุณพยายามควบคุมทุกอย่างให้มันแบบฉันโอเคฉันอยู่ได้ฉันไหวนะคะ แบบนี้น่าจะประมาณนี้มากกว่านะคะหลายๆคนอาจจะพยายามทำแบบนี้ก็แล้วกันเนาะไม่คิดเยอะคิดมากนะคะปล่อยให้มันเป็นไปชิลๆนะคะแต่จริงๆแล้วก็ นะคะก็มีความกังวลใจอยู่แหละนะคะก็คืออยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปเหมือนกันแต่ว่า มันก็ได้เท่านี้เนาะมันทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ในตำแหน่งอนาคตระวังมีปากเสียงนะคะกับคนคุยด้วยนะคะในเรื่องของความคิดทัศนคติไม่เข้ากันนะคะทีนี้ในตำแหน่งอนาคตสำหรับคนคุยนารามองว่ามันมีไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสมากๆเนี่ยน่าจะมีเรื่องของข่าวในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาและในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา ในช่วงระยะเวลาประมาณสัปดาห์สุดท้ายของกรกฎานะถ้าเป็นตามโหราศาสตร์ดวงดาวเนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าขึ้นมาบ้างนะคะความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะแต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากและความกังวลใจนะคะเนาะอันนี้ก็คือระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองก็พอและไพ่จบเป็นไพ่สิบไม้เท้าบางทีเนี่ยเราอาจจะ เป็นฝ่ายที่ พยายามนะคะในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้มาโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ The Strength เป็นไพ่ของการที่คุณ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะมันอยู่ที่ตัวคุณคุณเลือกที่จะไม่ไปทุ่มเทนะคะ invest ในความสัมพันธ์ก็ได้แต่ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทไงคุณเป็นคนที่คบใครนะคะคุยกับใครคุณก็หวังว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เอาง่ายๆว่าคุณจริงจังนั่นแหละนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณทำเหมือนทำไปแบบเหนื่อยฟรีไงทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้โอกาสให้เขาได้ take action บ้างไม่ใช่เฉพาะของไม่ใช่ตัวคุณเองคนเดียวที่ take action อยู่ฝ่ายเดียวอะเนาะ นะคะ ต่อไปมาที่คนโสดสนิทนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่คุณเองก็โอเคนะ กับความโสดของคุณ คุณก็มีความสุขดีนะคะ การเงินดีนะคะ ก็คือเรียกว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องเครียดอะสำหรับคนโสด เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยถ้าเป็นนาราแนะนำให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของการเงิน การงานมากกว่า รู้สึกว่าการเงินการงานมันจะดีกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสไหมว่าที่จะมีคนเข้ามาเนี่ย มีนะ เป็น energy ของคนธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรเข้ามา แต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันว่ามันจะมีความคอนฟ lict ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเขาพูดไม่เข้าหูหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จะไปหงุดหงิดใส่เขาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วแล้วเรารู้สึกไม่โอเคเนี่ย ไม่โอเคก็ไม่โอเคนะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะ มีไพ่สัญลักษณ์ของธาตุน้ำเนี่ย การใช้จิตสัมผัสเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงสัญชาตญาณ ถ้าไม่โอเคก็คือไม่โอเคนะ เพราะนั้นเป็นจังหวะเวลาให้คุณไปโฟกัสเรื่องการงานและการเงินดีกว่า กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีโชคชะตาเนี่ยทำให้คุณได้พบพาคนเข้ามาอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอก รอให้ดาวศุกร์อะค่ะ มันย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎก่อนนะ ในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมช่วงนั้นเนี่ยนะคะ น่าจะมีคนเข้ามาให้ได้ชุ่มชื่นหัวใจ มี energy ของคนธาตุน้ำด้วย มีกรกฎพิจิกเข้ามาเป็นคนราศีสิงห์ด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ทีเนี้ยระวังนิดนึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะหักโหมหรือเปล่าในเรื่องของการงานก็ต้องระวังภาวะเจ็บป่วยด้วยนะคะสำหรับคนโสดสนิท ต่อไปนะคะมาที่คู่ที่มีประเด็นนะคะมองว่าการที่มี คู่ที่มีประเด็นมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์หรือต่างคนต่างยุ่งต่างไม่มีเวลาให้กันมากกว่านะคะต่างคนต่างไปโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองอะเข้าใจไหมเรื่องของตัวเองจนไม่มีเวลามานั่งแบบ สนใจว่าแฟนเรารู้สึกยังไงแฟนเราแคร์เราไหมหรือ เราแคร์แฟนเราหรือเปล่าเงี้ยค่ะมันเป็นจังหวะเวลาที่ควรจะหันมาโฟกัสที่กันและกันมากกว่าไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะที่นอกเหนือจากความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์ปัจจุบันนารามองว่าไม่ถึงขั้นแบบทะเลาะกันร้ายแรงน่าจะเป็นการที่แบบ พ่อแง่แม่งอนกันมากกว่าในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้ากันนะคะในเรื่องของการใช้เงินไลฟ์สไตล์นะคะเนี่ยมันมีเรื่องของเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องอะเรื่องของไลฟ์สไตล์เข้ามาแต่ถามว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะถ้าไพ่ The Strength เข้ามาเนี่ยนาราอยากจะให้คุณใช้ความอ่อนหวานอ่อนโยนความประนีประนอมนะคะในการเข้าแก้ไขปัญหา The Strength เนี่ยเขาเป็นคนฉลาดเนาะแต่ว่าในที่นี้เขาจะใช้ความนุ่มนวลความอ่อนหวานนะคะความอ่อนเข้าจัดการปัญหา นะคะแล้วเขาจะจัดการปัญหาได้ดีเนาะตำแหน่งอนาคตมีไพ่ The Wheel of Fortune นะคะห้าไม้เท้าแล้วก็ Queen of Cups เหมือนกับว่าปัญหาที่ทะเลาะกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสที่จะคลี่คลายนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ได้แต่ขออย่างเดียวคุณเลิกแบบคิดเยอะคิดมากแล้วเลิกกังวลนะต้องบอกแบบนี้เนาะไพ่จบไพ่10ไม้เท้าระวังภาวะที่แบบว่าทำงานหักโหมหรือว่านอนไม่หลับนะคะจนทำให้คุณไม่ ไม่เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีเวลาให้กับตัวเองไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งไม่มีเวลาดูแลคนรักด้วยนะคะเนาะ ต่อไปนะคะมาที่คู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยนารามองว่าเป็นเดือนของการที่การเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคและดีมากๆเลยหลายๆคนได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเช่นมีช่องทางหารายได้เสริมเข้ามานะช่วยกันหาเงินแล้วก็หลายๆคนเริ่มพูดถึงอนาคตแล้วว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเราจะคบกันไปแบบนี้เป็นลักษณะแบบไหนเราจะมั่นกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการพูดคุยกันนะคะในเรื่องของนะคะความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาณปัจจุบันเราจะเอายังไงต่อไปนะคะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของการมีปัญหาที่แบบ ใช้คำพูดก็แล้วกันกับคนรักอาจจะทำให้คนรักเข้าใจผิดกันได้หรือตัวเรา เข้าใจผิดคนรักเนาะงอนไปเองอะไรไปเองเงี้ยนะคะมันจะทำให้ความรักมีปัญหาได้นะคะแต่รู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะเข้ามาอยู่แล้วซึ่งอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการงานหรือการเงินซะมากกว่านะคะแล้วก็ต้องระวังภาวะหักโหมทำงานหนักเกินไปด้วยนะคะทั้งคุณและคู่รักนะคะคนรักของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Romance กันนะคะของศาสตร์สถานะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร คนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ Confusion นะคะ คนมีคู่ที่ มีประเด็นนะคะ คุณได้ไพ่ Wait for the one นะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ คุณได้ไพ่ Separation นะคะ มาที่คนโสดก่อนนะคะไพ่ Love Romance คุณได้ไพ่ Confusion แปลว่าความสับสนเนาะ เหมือนกับว่าอย่างที่นาราบอกแหละเป็นเดือนของการที่ความสัมพันธ์อาจจะยังแบบคุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยให้รอไปช่วงหลังวันที่17นะคะกรกฎาคมไปนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดแล้วว่าควรจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นคุณได้ wait for the one นะคะอย่างที่นาราบอกแหละมันจะมี full moon ในเรือนคู่ครองอะค่ะในวันที่13กรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าคนที่ใช่เขาจะไม่ไปไหนเนาะแต่ถ้าคนที่ไม่ใช่นะคะเราก็ต้องบอกตรงๆว่าประตูบานเก่ามันจะปิดลงประตูบานใหม่ก็จะเปิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยไม่มีไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันจบนะคะไม่มีขึ้นมาเนาะอาจจะเป็นในลักษณะคือให้เป็นจังหวะเวลาที่ให้รอนะคะจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันจะดีกว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้รอเป็นช่วงหลังกลางเดือนกรกฎาคมไปนะคะอันนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นได้ไพ่ separation เนี่ยอาจจะเป็นเพราะความยุ่งหรือว่าเป็นภาระนะคะต่างๆนานาที่เราแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นความของความห่างเหินในความสัมพันธ์อันนี้ก็หาเวลานะคะใช้เวลาร่วมกันให้มากๆนะคะชวนกันไปกินข้าวไปดูหนังไปใช้เวลาร่วมกันบ้างนะไม่ใช่ว่ามัวแต่ไปยุ่งในเรื่องของการงานการเงินจนไม่มีเวลาให้กันเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ